แม่ครับเขาบอกแค่เกี่ยวกับสันหลังยาว กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับทุย <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Rockman X4 นั่นเองหรือ Mega Man นะมันมี2ชื่อคือฝรั่งกับญี่ปุ่นประมาณนั้น ก็นะเป็นเกมแบบเล่นไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก ยังไงว่าไม่ง่ายไม่ยากก็บางด่านมันก็ยากบางด่านมันก็ง่ายโอเค ก็คือ part นี้ก็จะเป็นแบบ part เป็นปฐมฤกษ์แล้วกันนะก็คือ เป็น part ที่แบบว่า ยังไม่เริ่ม EP 1นะก็เป็น EP 0อะไรประมาณนั้นเป็นปฐมบท ก็เกมนี้ก็จะเป็น คือแบบ cast เป็นเกมเล็กๆแล้วกันนะ ก็เลโก้ก็เป็นเกมหลักอยู่ตอนนี้ส่วนเกมนี้ก็เป็นเกมเล็กไปโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่า บรรยากาศ Rockman X4 ที่ไม่ได้แตะมานานมันจะเป็นยังไงนะตั้งแต่ Play 1โอ้เกมแม่งโคตรดักแก่เลย พี่กี้เอาเกมอะไรมาให้เล่นเนี่ยโอ้ยแก่จุงเบยอะ ดูหนวดว่ารู้แล้วกูแก่ นะโอเคจะทำสูตรด้วยนะ ว่าไม่เคยไม่ผ่านว่าไม่เคยผ่านนะถ้าไม่ทำสูตร แม่งเล่นโง่มากอะ ดูได้ไงว่าสูตรติดนะชุด Rockman ปกติมันจะเป็นดำเขียวดูจากรูปนี้ได้มันเป็นดำเขียวเห็นไหมเอ้ยเป็นไม่ใช่ดำเขียวน้ำเงินดำเขียว เดี๋ยวพอทำสูตรติดตรงสีเขียวอ่ะจะเป็นสีม่วง ก็ประมาณว่าตอนนี้ก็ มีมังกรออกมาถล่ม เมือง Rockman ก็เลยได้รับคำสั่งให้ไปจัดการ นี่มาละ เห็นไหมตรงสีเขียวจะเป็นสีม่วง นี่คือทำสูตรติด นะ เป็นการโกงชนิดหนึ่งแต่เขามีให้โกงก็ทำไปอย่าจับกูอย่าผมโคตรโอ้โหกูงานเข้าแล้ว มาช็อตแรกก็เฟลแล้ว โอ้โห เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้โหตรงนี่ไงมังกรตัวนี้แหละออกมาทำลายเมืองฮะ ตอนนี้เราต้องหนีมันก่อนหรือเราจะฆ่ามันก็ได้ฮะแต่มันจะเสียเวลามาก นะ โอ้ตรงนี้ต้องพังประตู ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย อย่าตบไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดีนะ เกมนี้เล่นตั้งแต่โอ้อนุบาล นะ เพวันยุคเพวันยังรุ่งโรจน์ครับ เป็นยุคที่เกมเพวันยังรุ่งโรจน์นะ PS1 ยิงทิ้ง ยิงทิ้งไอ้พวกหุ่นกระป๋อง เกมนี้ส่วนมากก็จะเป็นหุ่นกันหมดเลย ก็คือหุ่นเป็นหุ่นพวกหุ่นกระป๋องพวกเนี้ย โอเค ตัวนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ เป็นมังกรที่มาจากหน่วย17ไม่ดีนะเอ็ก คือมังกรมาทำลายเมือง อันนี้ก็จะรีบหนีเหมือนกันนะฮะไอตัวดากูลตัวนี้ ก็คือมันว่าเมืองยังไงก็พังอ่ะยังไงก็พังทำอะไรไม่ได้ ตัวนั้นเหมือนจะเป็นตัวร้ายเหมือนกันนะครับ แล้วแมนก็ประมาณว่า เมืองนี้กำลังจะกลายเป็นทะเลเพลิงตื่นดึง Facebook ทำไม ผู้คนอาจจะกำลังบาดเจ็บอะไรแบบนี้แต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องหนีเหมือนกัน นะ ก็เป็นแค่หุ่นเป็นไซบอร์กตัวหนึ่งอ่ะครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์อ่ะ ครึ่งคนครึ่งเครื่องจักรอ่ะ ก็คงทำอะไรไม่ได้มากไม่เหมือนไซบอร์กใน DC นั่นคือ มันล้ำเกินไป นี่ถูกทำลายโดยเรียบร้อยแล้วผู้คนไม่รู้เรื่อง ฉันจะไม่ลืมปรากฏการณ์นี้ ใช่ป่าวะแปลถูกป่าวะเนี่ย แปลถูกหรือเปล่ามั่วหรือเปล่า ตรงนี้ฮะอันตรายนิดหน่อย ตรงนี้ผมจะทำลายไปก่อน เพื่อให้เดินทางแบบสะดวกฮะ มันจะได้ไม่หล่นมาทับแล้วก็ตายห่า พึ่งอีกแล้วพึ่งอีกแล้ว เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนผมเรื่องล่วงโคตรบ่อยเลยเด็กๆอ่ะ ไม่รู้เล่นยังไง ล่วงบ่อยมาก โอ้โหโอ้โห ตรงนี้ก็เคยตายฮะเคยตายหลายที ตายบ่อยมากอ่ะ เด็กๆแม่ง จะยิงอะไรนักหนายิงอะไรนักไปแล้วไปแล้ว โอเคเดินผ่านอ้าวตกอ้าวชิบหายแล้ว ตรงนี้เด็กๆผมโดนหนีบบ่อยมากนะโดนหนีบทุกครั้งเลย หนีบจนไม่อยากลงมาเก็บของอ่ะแล้วก็ไม่เก็บนะแต่ตอนนี้คือโตแล้วนะน่าจะเป็นหน่อย โมโชว์เก่งไงโชว์โง่หรือเปล่า บอลลิงแล้วฮะเจอบอสก็คือมังกรที่มันไล่ตูดเราเมื่อกี้ มาที่แผ่นดินสะเทือนเลยชิบหาย มาไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกมา พ่นกินปากอะพ่นโอ้โหพ่นกินปากมาเป็นลูกด้วย กินปากไม่ใช่เรื่องตลก หลบโอ้โหใช้ดาลี่หรือขี้แปรงฟัน ใช้อ้าวเอายิงไม่เข้าอ๋อเราจะยิงตรงขามันไม่เข้าใช่ ใช้ดาลี่ขี้แปรงฟันเอาชิบหายยิงทางผิด โอ้โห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 อย่างกระปืนกล อย่าบินโฉบไม่ดีไม่ดี มา อาการเด็กๆเริ่มมาโยกโยก <laughs> จะตายแล้วจะตายแล้วตายซะดีมาก ดีมากไปสบายนะบ๊ายบายไปสบายเลย เย้เราแมนก็ปฏิบัติภารกิจเสร็จแต่แม่งเมืองพังไปแล้ว แกเป็นใครฉันคือโคโลเนลโคโลเนลก็คือเป็นชื่อของมันนะ จาก Reply Force ก็ประมาณว่าเป็นหน่วยรบหรือเป็นทหารอะไรสักอย่าง พูดเกี่ยวกับอะไรมีแค่มันมีคือ ล็อกแมนคิดว่าหน่วยนี้มาเพื่อคนอะไรประมาณนั้นก็มันบอกว่ามีแค่มันที่มาช่วยน้องสาว เมื่อคนอื่นไปที่อื่นอะ ประมาณนั้น ล็อกแมนก็ชวนให้กลับ HQ ไม่รู้ฮะที่เหลือแปลไม่ออก คือจะพยายามเอาเนื้อเรื่องเท่าที่เอาได้ <laughs> เท่าที่เอาได้ด้วย โอเคไม่รู้แล้วที่เหลือ ก็คือจะไปแบบคร่าวๆแล้วกัน เอาเท่าที่แปลถูกก็จบแล้วฮะสำหรับ part นี้ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวขอ save ก่อน โอเค save ละ ก็สำหรับ part นี้ก็ลาไปเท่านี้แหละฮะไม่มีอะไรมากก็เป็นปฐมบทปฐมฤกษ์ก็จะสั้นนิดเดียว ซึ่ง Rockman ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็แต่ละด่านนี่จะจบไวมากนะ ก็ โอ้แต่ด่านหลังๆแม่งยากนะไม่ค่อยจบนะเล่นไม่ค่อยจบกันได้จบนี่ผมเล่นนานเหมือนกันในเพย์วันเมื่อก่อนเด็กๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็สำหรับ Rockman X4 หรือ Mega Man X4 นั่นเองก็ ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แหละฮะสำหรับภาคนี้ part นี้และภาคนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ภาคนี้และ part หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็จะทำเป็นเกมเล็กๆก็อาจจะ รอนานกันนิดนึงอาจจะรอจบเลโก้ก่อนก็เป็นได้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะ สำหรับ Rockman X4 สำหรับ part นี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจจะสังยาวบ๊ายบาย